สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ลองจินตนาการดูสิครับ ว่ามีทางลัดเดียวที่ช่วยร่นระยะเวลาการเดินทางของสินค้าทั่วโลกได้เป็นสัปดาห์สัปดาห์ และเป็นเส้นทางที่เชื่อมสองมหาสมุทรเข้าไว้ด้วยกัน คลองปานามาคือเส้นทางนั้น แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความสำคัญระดับโลกนี้ มันกำลังกลายเป็นสมรภูมิรบทางเศรษฐกิจและการเมือง ครั้งสำคัญระหว่างสองมหาอำนาจ อย่างสหรัฐ America และจีน ที่ต่างก็อยากช่วงชิงอิทธิพลเหนือเส้นเลือดใหญ่เส้นนี้ อะไรที่ทำให้คลองแห่งนี้สำคัญขนาดนั้น แล้วทำไมปานามาถึงตกอยู่ท่ามกลางสงครามชักเย่อนี้ วันนี้ The Insight X มีคำตอบครับ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ เศรษฐกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร และถ้าไม่อยากพลาดทุกข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าพูดถึงคลองปานามา หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ทางน้ำสำคัญที่ช่วยให้เรือไม่ต้องอ้อมทวีป America ใต้ แต่จริงๆ แล้วคลองแห่งนี้มีความซับซ้อน และมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านั้นเยอะเลยครับ คลองปานามา เส้นเลือดใหญ่ของการค้าโลก คลองปานามาคือทางลัดที่เชื่อมมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกเข้าไว้ด้วยกัน ลองคิดดูนะครับว่าการเดินทางรอบ America ใต้ใช้เวลาเป็นสัปดาห์ แต่คลองแห่งนี้ย่นระยะเวลาได้มหาศาล เหลือเพียงแค่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้น นี่คือเหตุผลที่มันสำคัญต่อการค้าโลกถึง หกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ สหรัฐ America เป็นผู้ใช้คลองปานามาอันดับหนึ่งมาโดยตลอด โดยมีสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ของสหรัฐกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์คิดเป็นมูลค่าสูงถึง สองจุดเจ็ด แสนล้านเหรียญสหรัฐ ที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้ในแต่ละปี ส่วนจีนก็เป็นผู้ใช้งานรายใหญ่อันดับ สอง ครับ สินค้าหลักๆ ที่ผ่านคลองนี้ก็คือตู้คอนเทนเนอร์ ปิโตรเลียม และธัญพืชต่างๆ เช่นข้าวโพดและถั่วเหลือง คลองปานามาถูกสร้างขึ้นโดยสหรัฐหลังจากความพยายามของฝรั่งเศสล้มเหลว โดยสหรัฐเข้ามาช่วยปานามาแยกตัวออกจากโคลอมเบียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม และกับสิทธิ์ในการสร้างและดำเนินการคลอง มันเป็นโครงการก่อสร้างที่แพงที่สุดโครงการหนึ่งในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยนะครับ แม้ว่าสหรัฐจะเป็นผู้สร้างและบริหารคลองมานานหลายทศวรรษ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปานามาก็ได้รับมอบอำนาจควบคุมคลองทั้งหมดอย่างสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันคลองนี้ถูกบริหารจัดการโดย Panama Canal Authority ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลปานามาเอง และในปี สองพันสิบเจ็ด ปานามายังได้ลงทุนขยายคลองด้วยตัวเองถึง ห้าจุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐอีกด้วย เพื่อรองรับเรือขนาดใหญ่ขึ้นอีกด้วย การทำงานของคลองนี้ก็น่าทึ่งครับ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ทางน้ำระดับเดียว แต่ใช้ระบบประตูน้ำ สิบสอง ชุด ที่ทำหน้าที่เหมือนลิฟต์น้ำเพื่อยกและลดระดับเรือให้ข้ามทะเลสาบแกทูน ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง แปดสิบห้า ฟุต เรือแต่ละลำที่ผ่านคลองนี้ใช้น้ำจืดจากทะเลสาบแกทูนมากถึง ห้าสิบสอง ล้านแกลลอนเลยทีเดียว สงครามชักเย่อระหว่างมหาอำนาจ สหรัฐกับจีน ความสำคัญของคลองปานามานี่แหละครับ ที่ทำให้มันกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่สหรัฐกับจีนต่างก็อยากเข้ามามีอิทธิพล อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับเคยกล่าวว่า จีนกำลังดำเนินการคลองปานามา และเรากำลังจะเอามันคืนมา พร้อมย้ำว่าคลองนี้สร้างโดยคนอเมริกัน เพื่อคนอเมริกันไม่ใช่เพื่อคนอื่น ข้อกังวลหลักๆของสหรัฐคือท่าเรือสำคัญสองแห่งที่ปลายคลอง ซึ่งปัจจุบันดำเนินการโดยบริษัท ซี เค Hutchison จากฮ่องกง สหรัฐกังวลว่าท่าเรือเหล่านี้อาจอยู่ใต้อิทธิพลของรัฐบาลจีน และอาจถูกนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งเป็นอัศพิทางทหารที่อาจปิดกั้นการเดินเรือได้อีกด้วย แต่ทางจีนเองก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการแทรกแซงการดำเนินการคลองมาโดยตลอด ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด ปานามาได้ตัดสินใจเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางการทูตจากไต้หวันมาเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ปานามา กลายเป็นประเทศแรกในละติน America ที่เข้าร่วมโครงการ Belt and Road Initiative หรือ หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางของจีน จีนยังได้เพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในปานามา อย่างการสร้างสะพานแห่งที่ สี่ ข้ามคลองปานามา โดยบริษัทของรัฐบาลจีน แน่นอนครับว่าการเคลื่อนไหวของจีนเหล่านี้ทำให้สหรัฐไม่พอใจและต้องเข้ามาแทรกแซง มีการประกาศว่าบริษัทลงทุนของสหรัฐอย่าง BlackRock จะเข้าซื้อท่าเรือของ ซี เค Hutchison ในปานามา แต่ดีลนี้ก็ประสบปัญหาเนื่องจากการแทรกแซงของจีน และการที่ปานามาเองก็ออกมากล่าวหา ซี เค Hutchison ว่าทำผิดสัญญา สหรัฐยังคงมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาแทรกแซงในปานามา หากพิจารณาว่าความมั่นคงของคลองตกอยู่ในความเสี่ยง และล่าสุด ปานามาได้ถอนตัวออกจากโครงการ บี อาร์ ไอ ของจีนแล้ว ซึ่งถือเป็นชัยชนะทางการทูตครั้งใหญ่ของสหรัฐ สหรัฐได้เพิ่มการฝึกทหารร่วมกับปานามา และส่งทหารกลับมาประจำการในฐานทัพใกล้คลอง ซึ่งเคยเป็นของสหรัฐมาก่อน แต่ปานามาเองก็พยายามยืนยันความเป็นกลางของตัวเองนะครับ ชาวปานามาหลายคนปฏิเสธข้อกล่าวหาของทรัมป์ว่าจีนควบคุมคลอง พวกเขายืนยันว่าการตัดสินใจเป็นของปานามาเอง และคลองปานามาจะต้องเปิดกว้าง มีประสิทธิภาพ และไม่เลือกปฏิบัติต่อเรือจากประเทศใดตามสนธิสัญญาความเป็นกลาง นี่แสดงให้เห็นว่าปานามาเองก็ตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจทั้งสอง ความท้าทายและผลกระทบทางเศรษฐกิจ คลองปานามาต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งจากธรรมชาติและเศรษฐกิจ ล่าสุดปัญหาความแห้งแล้งทำให้ระดับน้ำในทะเลสาบแกทูลลดลง ส่งผลให้ Panama Canal Authority ต้องจำกัดจำนวนเรือที่ผ่านคลองทำให้รายได้ลดลงไปด้วย ลมเองก็เป็นอีกความท้าทายใหญ่สำหรับเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ ที่เหมือนมีใบเรือในลมกระโชกแรง ส่วนเรื่องเศรษฐกิจ สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคลอง การเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนทำให้ปริมาณการขนส่งสินค้าลดลง และอาจส่งผลให้รายได้ของคลองลดลงอย่างมากอีกด้วย แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ แต่คลองปานามาก็ยังคงเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของประเทศ ในปี สองพันยี่สิบสาม คลองปานามามีรายได้รวมเกือบ ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และมีกำไรสุทธิถึง สามจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ โดย สองจุดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ ถูกส่งเข้ารัฐบาลปานามา และส่วนที่เหลือใช้เป็นทุนสำหรับโครงการต่างๆ ของ Panama Canal Authority คลองนี้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ คิดเป็น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ปานามาในแต่ละปีเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมการใช้คลองก็สูงไม่ใช่น้อยนะครับ เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาด หมื่นเจ็ดพัน ที อี ยู อาจต้องจ่ายค่าผ่านทางประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐต่อเที่ยว และยังมีระบบการประมูลที่ทำให้เรือสามารถลัดคิวได้ด้วยการจ่ายเงินเพิ่ม เคยมีเรือลำหนึ่งจ่ายค่าประมูลถึง สามจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ บวกกับค่าผ่านทางอีก ห้าแสน เหรียญสหรัฐ เพื่อลัดคิวในช่วงที่เรือติดค้างกว่า หนึ่งร้อย ลำอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีความกังวลเรื่องการทุจริตในปานามา และข้อกล่าวหาเรื่องการเลือกปฏิบัติในการเก็บค่าธรรมเนียมกับบริษัทเดินเรือของจีนอีกด้วย จากเรื่องราวของคลองปานามาเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยครับ หนึ่ง คลองปานามาไม่ใช่แค่ทางน้ำแต่เป็นสมรภูมิทางภูมิรัฐศาสตร์ มันสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งเชิงอำนาจระหว่างประเทศมหาอำนาจ และการช่วงชิงอิทธิพลเหนือสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญต่อเศรษฐกิจโลก สอง การพึ่งพาทางเศรษฐกิจคือดาบสองคม ปานามาได้รับประโยชน์มหาศาลจากคลอง แต่ในขณะเดียวกันก็เปราะบางต่อความผันผวนทางการเมืองโลก สงครามการค้า และภัยธรรมชาติ เช่น ความแห้งแล้ง สาม อธิปไตยภายใต้ร่มเงาอิทธิพล แม้ปานามาจะมีอำนาจควบคุมคลองอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่ก็ยังต้องเดินเรืออย่างระมัดระวังท่ามกลางแรงกดดันและผลประโยชน์ทับซ้อนจากมหาอำนาจ พวกเขาพยายามยืนหยัดในฐานะประเทศที่เป็นกลาง แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกดึงเข้าไปในเกมของมหาอำนาจ สี่ โครงสร้างพื้นฐานคืออำนาจ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะจากต่างชาติ สามารถเป็นเครื่องมือในการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองได้ คลองปานามาจึงไม่ใช่แค่เส้นทางน้ำครับ มันคือกระจกสะท้อนการเมืองโลก เศรษฐกิจโลก และความท้าทายที่ประเทศเล็กๆ ต้องเผชิญ เมื่อต้องอยู่ท่ามกลางยักษ์ใหญ่
Insight X, Technology Business, your next step.